เสียงกริ่งประตูร้านสะดวกซื้อดังขึ้น เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ท่ามกลางแสงไฟนีออนอ่อนสว่างจ้า ที่อาบไล้ย่านค้าปลีก ใจกลางกรุงโซลยามค่ำคืน อารีหญิงสาวร่างเล็กชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในวัยยี่สิบปลายนายเงยหน้าขึ้นจากชั้นวางสินค้าที่กำลังจัดเรียงรอยยิ้มบางๆ ปรากฏบหน้า แม้ดวงตาจะฉายแววเหนื่อยล้าจากการทำงานกะดึกติดต่อกันหลายคืน นี่คือชีวิตของเธอในเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความฝันและความเป็นจริงที่โหดร้าย เมืองที่มอบโอกาส แต่ก็เรียกร้องการต่อสู้ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง อารีคุ้นเคยกับสายตาที่มองผ่านเลย เธอไปหรือ บางครั้งก็จ้องมองอย่างประเมินค่าเพียงเพราะเธอคือคนต่างชาติ ที่มาขายแรงงานเสื้อยืดสีมอซอและกางเกงยีนเก่าไม่ได้ช่วยเสริมภาพลักษณ์ใดๆให้ดูดีขึ้นในสายตาของใครหลายคน แต่เธอก็ไม่เคยใส่ใจตราบใดที่ยังได้รับค่าจ้างตรงเวลาและมีเงินส่งกลับไปให้ครอบครัวที่บ้าน ความฝันเล็กๆของเธอ คือการเก็บเงินให้ได้มาก พอที่จะเปิดร้านอาหารไทยเล็กๆเดิมเป็นของตัวเองสักวันหนึ่ง คืนนี้อากาศค่อนข้างเย็น ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นพนักงานออฟฟิศที่เพิ่งเลิกงานหรือกลุ่มวัยรุ่นที่ออกมาหาอะไรกินเล่นยามดึก อารีคิดเงิน ทักทายลูกค้าด้วยภาษาเกาหลี ที่แม้จะไม่คล่องแคล่วแต่ก็สุภาพอ่อนน้อมเสมอ จนกระทั่งเสียงกริ่งประตูดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ร่างสูงใหญ่ในเครื่องแบบตำรวจที่คุ้นตาก้าวเข้ามา นายตำรวจพักมินจุน นายตำรวจพักไม่ได้มาซื้อของเขาเดินตรวจตราในย่านนี้เป็นประจำ และมักจะแวะเวียนเข้ามาในร้านของเธอ ด้วยท่าทีวางอำนาจ อารีเคยเห็นเขาข่มขู่พ่อค้าแม่ขายหาบเร่แผงลอย หรือแม้กระทั่งตวาดใส่คนเมาที่ส่งเสียงดังดวงตาเย็นชา และรอยยิ้มเย้ยหยันของเขา เป็นสิ่งที่เธอพยายามหลีกเลี่ยงเสมอ อย่า คืนนี้เงียบดีนี่ เสียงหวนชุยของนายตำรวจพักดังขึ้นทำลายความเงียบในร้าน อารีเพียงแค่โค้งศีรษะเล็กน้อย เป็นเชิงทักทายไม่ได้ตอบอะไร นายตำรวจพักเดินวนรอบร้าน กวาดตามองไปทั่วราวกับกำลังมองหาผิดปกติอะไรสักอย่างเดียวก่อนจะหยุดยืนตรงหน้าเคาน์เตอร์ จ้องมองอารีด้วยสายตาที่เธออ่านไม่ออก เธอนะ ชื่ออะไรนะ อารีคะ เธอตอบเสียงเบา พยายามไม่สบตาเขาโดยตรง อารี คนประเทศไหนละ เขาถามต่อ น้ำเสียงยังห้วนกระด้างคนไทยคะอ๋อ คนไทย เขาลากเสียงยาวอย่างมีความหมาย มาทำงานที่นี่นานเท่าไหร่แล้ว วีซ่าถูกต้องหรือเปล่า หัวใจของอารีเริ่มเต้นแรงขึ้น นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอถูกซักถามเรื่องเอกสาร แต่สายตาและน้ำเสียงของนายตำรวจพักในคืนนี้ มันทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก ถูกต้องค่ะ ดิฉันมีเอกสารครบถ้วน เธอพยายามควบคุมน้ำเสียงให้เป็นปกติที่สุด นายตำรวจพักแค่นหัวเราะ เอกสารนะใครๆก็พูดได้ว่ามี ขอดูหน่อยสิ อารีลังเลเล็กน้อย แต่ก็หยิบกระเป๋าสตางค์ใบเก่าออกมา เปิดหาบัตรประจำตัวคนต่างดาว และใบอนุญาตทำงานยื่นให้เขา นายตำรวจครับไปพลิกดูอย่างไม่ใส่ใจนัก ราวกับว่าสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่การตรวจสอบเอกสาร แต่เป็นการหาเรื่องเธอมากกว่า อืม ก็ดูเหมือนจะถูกต้อง เขาพูดหลังจากดูอยู่ครู่หนึ่ง แต่แล้วสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นถุงขยะสีดำที่วางอยู่ข้างเคาน์เตอร์ รอให้อารีนำไปทิ้งหลังปิดร้าน นั่นอะไรนะ ขยะเหรอ ทิ้งให้มันถูกที่ถูกทางด้วยล่ะ อย่ามักง่ายแบบพวกคนจนบางประเทศ คำพูดนั้นเหมือนเข็มเล่มเหล็กที่ทิ่มแทงความรู้สึกของอารี เธอสูดหายใจเข้าลึก พยายามระงับความโกรธที่เริ่มก่อตัวขึ้น ค่ะ ดิฉันจะนำไปทิ้งให้เรียบร้อยหลังปิดร้าน ดีแล้ว นายตำรวจพักพูด พลางเดินไปหยิบกาแฟกระป๋องหนึ่งจากตู้แช่ แล้วเดินกลับมาที่เคาน์เตอร์ คิดเงินด้วย อารีรับกาแฟกระป๋องนั้นมาสแกนบาร์โค้ดสองพันวอนค่ะ นายตำรวจพักลงกระเป๋าหยิบเหรียญออกมาวางบนเคาน์เตอร์อย่างไม่ใส่ใจ ทำให้เหรียญบางส่วนกลิ้งตกลงพื้น อารีก้มลงเก็บเหรียญเหล่านั้นอย่างเงียบ ความอดทนของเธอกำลังจะถึงขีดสุด พวกเธอนี่มันน่ารำคาญจริงๆ ทำอะไรก็ชักช้า ไม่ได้เรื่อง นายตำรวจพักบ่นพึมพำขณะรอเงินทอน แต่เสียงของเขากลับดังพอให้อารีได้ยินชัดเจน ความทรงจำอันเลวร้ายเมื่อหลายเดือนก่อนผุดขึ้นมาในหัวของอารีวันนั้น เธอถูกนายจ้างเก่าโกงค่าแรง และเมื่อเธอพยายามทวงถามเขากลับขู่ว่าจะแจ้งตำรวจจับเธอในข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมาย ทั้งที่เธอมีเอกสารทุกอย่างถูกต้อง ความรู้สึกอับอาย สิ้นหวัง และไร้ที่พึ่งในวันนั้นมันยังคงชัดเจนทิ้งให้มันถูกที่ถูกทางด้วยละ อย่ามักง่ายแบบคนจนบางประเทศ คำพูดนั้นเหมือนเข็มเล่มเล็กที่ทิ่มแทงความรู้สึกของอารี เธอสูดหายใจเข้าลึก พยายามระงับความโกรธที่เริ่มก่อตัวขึ้น ค่ะ ดิฉันจะนำไปทิ้งให้เรียบร้อยหลังปิดร้าน ดีแล้ว นายตำรวจพักพูด พลางเดินไปหยิบกาแฟกระป๋องหนึ่งจากตู้แช่ เธอบอกกับตัวเองว่า เธอจะไม่ยอมให้ใครมารังแกหรือดูถูกเธอแบบนั้นอีกแล้ว คืนนี้ คืนนี้จะเป็นอีกคืนที่เธอต้องอดทน หรือจะเป็นคืนที่เธอตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง นายตำรวจพักยังคงยืนรอเงินทอนด้วยท่าทีหงุดหงิด อารีสูดหายใจเข้าลึกอีกครั้ง กลั้นก้อนสะอื้นที่จุกอยู่ในอก ก็จะเงยหน้าขึ้นสบตานายตำรวจพักโดยตรง แววตาของเธอเปลี่ยนไป จากความหวาดหวั่นและอดทน กลายเป็นความแน่วแน่และท้าทายบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกตี เงินทอนค่ะคุณตำรวจ เธอยื่นเงินทอนให้เขาด้วยมือที่สั่นเทาน้อยลายแต่เสียงของเธอกลับหนักแน่นกว่าเดิม แล้วก็ ขยะถุงนั้น ดิฉันจะนำไปทิ้งให้ถูกที่แน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วง นายตำรวจพักเลิกคิ้วเล็กน้อย มองอารีด้วยความประหลาดใจที่เห็นท่าทีเปลี่ยนไปของเธอ แต่เขาก็แค่แค่เค้นเสียงในลำคอรับเงินทอนแล้ว เดินออกจากร้านไป โดยไม่พูดอะไรอีก อารีมองตามร่างของนายตำรวจพักจนลับสายตาก่อนจะถอนหายใจยาวออกมาความตึงเครียด เมื่อครู่ทำให้เธอรู้สึกเหนื่อยล้าไปทั้งตัว แต่ในใจลึกๆกลับมีความรู้สึกบางอย่างที่แตกต่างออกไป มันไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความมุ่งมั่นที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน เธอจะไม่ยอมเป็นฝ่ายถูกกระทำอีกต่อไปหลายวันต่อมา เหตุการณ์ก็ดำเนินไปตามปกติ นายตำรวจพักยังแวะเวียนมาที่ร้านบ้าง แต่ก็ไม่ได้หาเรื่องอะไรเธอเป็นพิเศษ อาจเป็นเพราะเห็นว่าเธอไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวเหมือนเดิม หรืออาจจะเป็นเพราะเขากำลังยุ่งกับเรื่องอื่น อารีเองก็พยายามทำตัวให้เป็นปกติมากที่สุด แต่ในใจเธอกลับไม่ได้สงบเหมือนเดิม เธอกำลังคิด ขยะถุงนั้น ดิฉันจะนำไปทิ้งให้ถูกที่แน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วง นายตำรวจพักเลิกคิ้วเล็กน้อย มองอารีด้วยความประหลาดใจที่เห็นท่าทีเปลี่ยนไปของเธอ แต่เขาก็แค่แค่นเสียงในลำคอ รับเงินทอนแล้วเดินออกจากร้านไป โดยไม่พูดอะไรอีก อารีมองตามร่างของนายตำรวจพักจนลับสายตาก่อนจะถอนหายใจยาวออกมา ความตึงเครียด เมื่อครู่ทำให้เธอรู้สึกเหนื่อยล้าไปทั้งตัว แต่ในใจลึกขันกลับมีความรู้สึกบางอย่างที่แตกต่างออกไป มันไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความมุ่งมั่นที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน เธอจะไม่ยอมเป็นฝ่ายถูกกระทำอีกต่อไป หลายวันต่อมาคิดหาวิธีที่จะปกป้องตัวเองและคนอื่นๆที่อาจจะตกเป็นเหยื่อของคนแบบนายตำรวจพัก เธอเริ่มสังเกตพฤติกรรมของเขามากขึ้น จดจำเวลาที่เขามักจะมาตรวจตราหรือลักษณะการพูดจาข่มขู่ผู้อื่น ความรู้ด้านเทคโนโลยีที่เธอเคยเรียนมาบ้าง สมัยอยู่เมืองไทย แม้จะไม่จบ แต่ก็พอจะทำให้เธอเข้าใจเรื่องกล้องวงจรปิด การบันทึกภาพและเสียง หรือแม้กระทั่งการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นได้ ความคิดบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในหัวของเธอ มันเป็นความคิดที่เสี่ยง คิดหาวิธีที่จะปกป้องตัวเองและคนอื่นๆที่อาจจะตกเป็นเหยื่อของคนแบบตำรวจพัก เธอเริ่มสังเกตพฤติกรรมของเขามากขึ้น จดจำเวลาที่เขามักจะมาตรวจตราหรือลักษณะการพูดจาข่มขู่ผู้อื่น แต่ก็น่าจะคุ้มค่าวันหนึ่ง ขณะที่อารีกำลังจัดของอยู่ในห้องเก็บของเล็กเล่น หลังร้านเธอเหลือบไปเห็นกล้องวงจรปิดตัวเก่าที่เสียแล้ว ถูกวางทุ่มทิ้งไว้มุมห้อง มันเป็นกล้องขนาดเล็กที่เคยติดไว้ในร้าน ก่อนจะเปลี่ยนเป็นระบบใหม่ที่ดีกว่า เธอลองหยิบมันขึ้นมาดู ความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัว ถ้าหากเธอซ่อมมันได้ ถ้าหากเธอสามารถทำให้มันบันทึกภาพและเสียงได้อีกครั้ง อารีใช้เวลาว่างหลังเลิกงานหลายคืนในการงัดแงะกล้องตัวนั้น เธอค้นหาวิธีซ่อมจากอินเทอร์เน็ต สั่งซื้ออะไหล่เล็กๆน้อยๆทางออนไลน์ด้วยเงินเก็บอันน้อยนิดของเธอ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับคนที่ไม่ใช่มืออาชีพ แต่ความมุ่งมั่นของเธอมีมากกว่านั้น เธอค่อยๆเรียนรู้ลองผิดลองถูก จนกระทั่งคืนหนึ่ง แสงไฟสีแดงเล็กเทนบนตัวกล้องก็สว่างขึ้น มันกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง อารีใช้เวลาว่างหลังเลิกงานหลายคืนในการงัดแงะกล้องตัวนั้น เธอค้นหาวิธีซ่อมจากอินเทอร์เน็ต สั่งซื้ออะไรเล็กๆน้อยทางออนไลน์ด้วยเงินเก็บอันน้อยนิดของเธอ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับคนที่ไม่ใช่มืออาชีพ แต่ความมุ่งมั่นของเธอมีมากกว่านั้น อารีรู้สึกตื่นเต้นจนหัวใจเต้นแรง เธอลองทดสอบบันทึกภาพและเสียงในห้องพักเล็กๆของเธอ คุณภาพอาจจะไม่ดีเท่ากล้องรุ่นใหม่ แต่ก็ชัดเจน พอที่จะจับภาพและเสียงสนทนาได้ เธอเริ่มมองหาสถานที่ที่จะซ่อนกล้องตัวนี้ในร้าน ที่ที่นายตำรวจพักมักจะยืนหรือเดินผ่าน ที่ที่สามารถจับภาพพฤติกรรมของเขาได้อย่างชัดเจนที่สุด เธอเลือกมุมหนึ่งใกล้กับเคาน์เตอร์เป็นจุดที่ค่อนข้างอับสายตา แต่สามารถมองเห็นบริเวณหน้าเคาน์เตอร์และประตูทางเข้าออกได้อย่างชัดเจน เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในการติดตั้งกล้องจิ๋วตัวนั้นอย่างแนบเนียนที่สุด ซ่อนสายไฟอย่างมิดชิด และทดสอบมุมกล้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนพอใจตอนนี้ กับดักของเธอพร้อมแล้ว เหลือเพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น ความรู้สึกกลัวและตื่นเต้นปะปนกันอยู่ในใจของอารีเธอรู้ดีว่า สิ่งที่เธอกำลังทำมันเสี่ยงมาก หากถูกจับได้ เธออาจจะเดือดร้อนหนักกว่าเดิม อาจจะถูกส่งตัวกลับประเทศ หรือถูกดำเนินคดี แต่เมื่อนึกถึงคำพูดถูกเหยียดหยามของนายตำรวจพัก นึกถึงความยุติธรรมที่เธอและคนอื่น เคยได้รับความกลัวเหล่านั้นก็ค่อยไล่เลือนหายไป เหลือเพียงความตั้งใจที่จะเปิดโปงความจริงหลายวันผ่านไปอย่างเชื่องช้า อารีรู้สึกตื่นเต้นจนหัวใจเต้นแรง เธอลองทดสอบบันทึกภาพและเสียงในห้องพักเล็กๆของเธอ คุณภาพอาจจะไม่ดีเท่ากล้องรุ่นใหม่ แต่ก็ชัดเจน พอที่จะจับภาพและเสียงสนทนาได้ เธอเริ่มมองหาสถานที่ที่จะซ่อนกล้องตัวนี้ในร้าน ที่ที่นายตำรวจพักมักจะยืนหรือเดินผ่านที่ที่สามารถจับภาพพฤติกรรมของเขาได้อย่างชัดเจนที่สุด เธอเลือกมุมหนึ่งใกล้กับเคาน์เตอร์ เป็นจุดที่ค่อนข้างอับสายตา แต่สามารถมองเห็นบริเวณหน้าเคาน์เตอร์ และประตูทางเข้าออกได้อย่างชัดเจน เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในการติดตั้งกล้องจิ๋วตัวนั้นอย่างแนบเนียนที่สุด ซ่อนสายไฟอย่างมิดชิด และทดสอบมุมกล้องซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนพอใจตอนนี้กับดัก ของเธอพร้อมแล้ว เหลือเพียงแค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น อารีทำงานตามปกติพยายามไม่แสดงพิรุธอะไรออกมา แต่สายตาของเธอก็มักจะเหลือบมองไปยังจุดที่ซ่อนกล้องไว้เป็นระยะละ หัวใจของเธอเต้นระทึกทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกริ่งประตูร้าน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่นายตำรวจพักมักจะปรากฏตัว แล้วคืนนั้นก็มาถึง เป็นคืนวันศุกร์ที่ค่อนข้างเงียบเหงา ลูกค้าบางตาลงตั้งแต่ช่วงหัวค่ำอารีกำลังยืนจัดสินค้าอยู่หลังเคาน์เตอร์ พยายามทำใจให้สงบ เสียงกริ่งประตูดังขึ้นอีกครั้ง และเป็นไปตามคาด ร่างสูงใหญ่ในเครื่องแบบของนายตำรวจพักมินจุนก้าวเข้ามาในร้านไฮงคืนนี้ขายดีไหม นายตำรวจพักเอทักด้วยน้ำเสียงเย้ยยันตามปกติ เขาเดินตรงมาที่เคาน์เตอร์ท่าทางผ่อนคลายราวกับเป็นเจ้าของร้านเสียเอง อารีสูดหายใจเข้าลึก ก็เรื่อยค่ะคุณตำรวจ เธอตอบพยายามบังคับเสียงไม่ให้สั่น เรื่อยของเธอนี่มันแค่เห็นกันนะ เขามองไปรอบปาร้าน ดูเหมือนจะไม่มีอะไรน่าสนใจเหมือนเดิม จากนั้นสายตาของเขาก็หยุดอยู่ที่อารี วันนี้ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่าทำอะไรให้ฉันหงุดหงิดล่ะ เข้าใจไหม ค่ะ อารีตอบสันเจนมือของเธอที่อยู่ใต้เคาน์เตอร์ แอบกดปุ่มเปิดการบันทึกของกล้องจิ๋วที่ซ่อนไว้ แสงสีแดงเล็กที่มองไม่เห็นจากภายนอกสว่างขึ้น เป็นสัญญาณว่าทุกอย่างกำลังถูกบันทึก นายตำรวจพักเดินไปหยิบเครื่องดื่มชูกำลังจากตู้แช่ แล้วกลับมาที่เคาน์เตอร์ คิดเงิน อารีรับกระป๋องเครื่องดื่มมาสแกนสามพันวอนคะ เขาวางธนบัตรลายละหมื่นวอนลงบนเคาน์เตอร์อย่างแรง ทอนมาเร็วๆด้วย ฉันรีบ ขณะที่อารีกำลังทอนเงิน นายตำรวจพักก็เริ่มพูดจาหาเรื่อง ฉันได้ยินมาว่าแถวนี้มีพวกต่างด้าวลักลอบทำงานกันเยอะนะ โดยเฉพาะพวกที่มาจากประเทศด้อยพัฒนาอย่างพวกเธอ อารีกำมือแน่น รู้สึกถึงความโกรธที่พุ่งขึ้นมา แต่เธอก็ยังคงพยายามสงบสติอารมณ์ ดิฉันมีเอกสารถูกต้องค่ะ คุณตำรวจ เอกสารนะมันปลอมกันได้ง่ายจะตายไป นายตำรวจพักหัวเราะเยาะพวกเธอทำได้ทุกอย่างเพื่อเงิน ไม่ใช่หรือไง แม้กระทั่งขายตัวคำพูดนั้นมันเกินกว่าที่อารีจะทนได้อีกต่อไปแล้ว คุณตำรวจคะ กรุณาพูดจาให้เกียรติกันด้วยค่ะ ดิฉันมาทำงานสุจริตไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย โอ้โห กล้าเถียงฉันเหรอ นายตำรวจพักขึ้นเสียงดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความไม่พอใจ เธอนี่มันปากดีไม่เบานะ คิดว่าตัวเองเป็นใคร แค่คนงานต่างด้าวชั้นต่ำ เขาเริ่มโน้มตัวข้ามเคาน์เตอร์เข้ามาใกล้เธอมากขึ้น หรือว่าที่ฉันพูดมันแทงใจดำ ฮะ กลิ่นเหล้าอ่อนชันจากลมหายใจของเขาปะทะใบหน้าอารี เธอถอยหลังไปเล็กน้อย แต่ก็ยังคงยืนหยัดเผชิญหน้ากับเขา ดิฉันไม่ได้ทำอะไรผิด และคุณตำรวจไม่มีสิทธิ์มาดูถูกดิฉันแบบนี้ ไม่มีสิทธิ์เหรอ นายตำรวจพักตะคอกเสียงดัง ฉันเป็นตำรวจนะ ฉันมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้กับพวกแก พวกแกมันแค่ขยะที่มาอาศัยแผ่นดินของเราอยู่ เขาเริ่มเอื้อมมือมาหมายจะคว้าแขนของอารี อย่าแตะต้องตัวดิฉัน อารีปัดมือของเขาออกอย่างแรง ความกลัวหายไปหมดสิ้น เหลือเพียงความโกรธและความมุ่งมั่นที่จะปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง หน่อยแน่ กล้าผลักฉันเหรอ นายตำรวจพักครามด้วยความโมโหเขาผลักเข้าขมลเคาน์เตอร์กระจายเกลื่อน วันนี้ฉันจะสั่งสอนให้ครูสำนึก เขากำลังจะก้าวเข้ามาในเคาน์เตอร์ทันใดๆนั้น ติ้ง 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 เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถือหลายเครื่องดังขึ้น พร้อมกันจากบริเวณหน้าร้าน ลูกค้าสองสามคนที่กำลังเลือกซื้อของอยู่สะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาดู นายตำรวจพักชะงักไปครู่หนึ่ง มองไปยังต้นเสียงด้วยความรำคาญ อะไรกันวะ หนวกหูจริง แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่าลูกค้าเหล่านั้นไม่ได้สนใจสินค้าอีกต่อไป พวกเขากำลังจ้องมองหน้าจอโทรศัพท์ของตัวเองด้วยสีหน้าตกใจ บางคนก็เงยหน้าขึ้นมองมาที่เขาด้วยสายตาแปลกแต้น อะไร มองอะไรกัน นายตำรวจภาคเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ลูกค้าคนหนึ่งซึ่งเป็นชายหนุ่มวัยรุ่นเงยหน้าขึ้นจากโทรศัพท์ มองนายตำรวจภาคสลับกับหน้าจอในมือด้วยสีหน้าไม่อยากจะเชื่อ นี่มัน คุณตำรวจคนนี้ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นจากกลุ่มลูกค้าคนอื่น ใช่จริงๆด้วย คลิปอะไรเนี่ย หัวใจของนายตำรวจพักเริ่มเต้นแรงขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ เขามองไปที่อารี ซึ่งยังคงยืนนิ่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่แววตาของเธอกลับฉายประกายบางอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่น มีอะไรกัน พูดมาสิ เขาตวาดใส่กลุ่มลูกค้า ชายหนุ่มคนเดิมกลืนน้ำลายอึกใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจหันหน้าจอโทรศัพท์ของเขา ให้นายตำรวจพักดู เออ คุณตำรวจครับ นี่ใช่คุณหรือเปล่าครับ บนหน้าจอโทรศัพท์ปรากฏคลิปวิดีโอที่กำลังเล่นสดๆ มันคือภาพเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นในร้าน เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา ภาพที่นายตำรวจพักกำลังพูดจาดูถูกเหยียดหยาม อารีภาพที่เขาพยายามจะทำร้ายเธอทุกคำพูดทุกการกระทำถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน พร้อมกับซับไตเติลภาษาเกาหลี และภาษาอังกฤษ ที่อารีเตรียมไว้ล่วงหน้า สรุปพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเขา ใบหน้าของนายตำรวจพักซีดเผือด ทันทีที่เห็นภาพตัวเองในคลิป เหงื่อเม็ดเล็กๆ เริ่มผุดขึ้นตามรายผม ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความตกใจและไม่อยากจะเชื่อ นี่มัน นี่มันอะไรกัน ใครทำ เขามองไปรอบปลาอย่างลนลาน คลิปนี้มันกำลังไลฟ์สดอยู่บนโซเชียลเลยนะครับ ลูกค้าอีกคนพูดขึ้นเสียงสั่น มีคนดูเป็นพันแล้ว แล้วก็มีคนแชร์ต่อกันเต็มไปหมดเลยครับแฮกตำรวจกลาง ใช้อำนาจมิชอบโซลแฮชแท็กเหล่านี้ปรากฏอยู่ใต้คลิปอย่างเด่นชัด นายตำรวจพักตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาปเขาหันขวับไปมองอารีด้วยสายตาอาฆาต นี่มันฝีมือแกใช่ไหมนางเด็กต่างด้าว เขาคำรามออกมา พยายามจะกระโจนข้ามเคาน์เตอร์เข้าไปหาเธอ แต่อารีไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวอีกต่อไปแล้ว เธอยืนมองเขาด้วยสายตาที่เย็นชาและท้าทาย คุณตำรวจคะ ตอนนี้คนทั้งประเทศกำลังดูคุณอยู่นะคะ เธอยิ้มเยาะเล็กน้อย คุณอาจจะมีอำนาจ แต่ดิฉันมีอินเทอร์เน็ตค่ะ เสียงโทรศัพท์มือถือของนายตำรวจพักดังขึ้นพอดี เขาลุกออกมาดูด้วยมือที่สั่นเทา ชื่อของผู้บังคับบัญชาระดับสูงปรากฏอยู่บนหน้าจอ โลกทั้งใบของนายตำรวจพักมินจุนกำลังจะพังทลายลงต่อหน้าต่อตาเขา เพียงเพราะหญิงสาวต่างด้าวตัวเล็กคนหนึ่งที่เขาเคยดูถูก และคิดว่าไม่มีทางสู้ นายตำรวจพักยืนตัวสั่นตัวสั่นงันงกเหงื่อกาไหลท่วมแต่และท่วมตัว เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ของลูกค้าคนอื่นขึ้นเป็นระยะเจนเหมือนเสียงตอกย้ำความพินาศของเขาผู้คนในร้านเริ่มจับกลุ่มซุบซิบกันดังขึ้น บางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายรูปเขาอย่างไม่เกรงกลัวอีกต่อไป สายตาที่เคยหวาดหวั่นต่อเครื่องแบบตำรวจบัดนี้แปรเปลี่ยนเป็นความสมเพชเวทนาและความรังเกียจแก่ เพียงเพราะหญิงสาวต่างด้าวตัวเล็กคนหนึ่งที่เขาเคยดูถูกและคิดว่าไม่มีทางสู้ นายตำรวจพักยื่นตัวสั่นงัน งกเหงื่อกาลไหลท่วมตัว เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ของลูกค้าคนอื่น